นึ่งเห็ดเผาะครับพี่น้อง นึ่งไว้ให้สุก นึ่งไว้ให้สุกแล้วก็เอาเข้าช่องฟรีซไว้ กินได้เบิดปีครับ โอ้ ไอทวนๆเลยบัดนี้ อื้อหือ นี่แหละพี่น้องนึ่งแล้วแล้ว รอให้มันเย็นจักหน่อยก็มากรอกถุงครับบัดนี้ นี่แหละพี่น้อง บ่รอให้เย็นแล้ว ใจร้อน สิได้ไปทางอื่นอยู่พี่น้องกรอกเลย เอากะว่าเต็มถุงนะครับ เลี้ยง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 ไว้ แล้วก็เอาไปใส่ซองฟิตไว้บัดนี้ อยากกินก็เอามาแกงทีละถุงทีละถุง นะฮะ ถุงนี่ก็เป็นโลมันได้เนี่ย ครึ่งโลพอละถุงเนี่ย เอาเลี้ยงเลี้ยงไว้ แกงมื้อละทีละถุงทีละถุง กินได้เบิดปีครับ กินได้ฮอดปีหน้า เบิ่งเบิ่งเบิ่งมันสิได้จักถุง ถุงบ่ได้ชั่งกิโลดอก ซื้อมาห้าโล ซื้อมาหาซื้อมาหกโล แกงไปแล้วโลหนึ่งเหลือห้าโล อีกห้าโลนี่กรอกไว้ กรอกไว้กิน เทื่อหน้าอยากกินยามใดก็แกงพี่น้อง นึกอยากกินมื้อใดก็แกง แกงใส่ ผักติ้ว ใบติ้ว ยอดติ้ว แกงใส่ยอดติ้วส้มส้มอำลำ โอ้ยแซ่บ บ่ได้หากินง่ายๆเด้พี่น้องนี่นะ ไปซื้อร้าน อ่าร้านอาหารอีสาน มาจากกาฬสินธุ์พี่น้องเพิ่นมาขาย เพิ่นมาขายให้โลละสองร้อยห้าสิบบาท ก็เลยซื้อไว้หกโล แกงแล้วโลหนึ่งเหลือห้าโลกรอกถุง ไว้กินปีหน้า ไว้กินเรื่อยๆ นึกอยากกินยามใดก็ให้กิน ได้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกแล้ว ได้ประมาณแปดถุง แสดงว่าถุงหนึ่งน่าจะเกินครึ่งโล ถุงหนึ่งน่าจะเกือบโลพู้นล่ะนะ เพราะว่าอยู่นี่มันห้าโล อ๋อ ได้อีกถุงหนึ่ง เอ้าแปดถุงพอดี แปดถุงพอดีเป๊ะ ถุงสุดท้าย สุดท้ายแฟนสวยเอา มื้อนี้วันหยุดพี่น้อง บ่ได้ขายของมื้อนี้หยุด มื้ออื่นก็หยุดมื้อวานก็หยุดสามมื้อรวด เป็นนายเจ้าของพี่น้องจะหยุดวันไหนก็หยุดได้แปดถุงพอดีอ่ะ ได้แปดถุงพอดี อืม ถุงหนึ่งอาจจะเกินครึ่งโลพอละ ไม่ต้องมีเงินเป็นล้านไม่ต้องมีบ้านหลังโต อ้าวสุดท้ายแล้วถุงสุดท้าย เรียบร้อยพี่น้องเอาเขาส่งฟิตบัตรไง ป๊าบ ส่งฟิตกันแต่ก็ยังเต็มไม่เรื่อยเลยบัตรไง ใส่พอบ่เนาะ พอใส่บ่เนาะ น็อกเลย โอ้ได้อยู่ได้อยู่ โอเคเรียบร้อยพี่น้องจวดครับ แปดถุง คุณอันนี้กับหมูไก่เต็มอยู่